จี่เห็ดไคซุบครับพี่น้องครับ เห็ดไผ เห็ดไผ นี่ครับเห็ดไคเนาะ ของแซ่บ นี่เฮาย่างแล้วเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมซุบ บักพริกเพิ่นคือว่าจี่ไหม้แท้ ไหม้ข้างหนึ่ง โอ้ย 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 มีคนขโมย คนขโมย คนขโมย
เบิดไป
เฮ้ย อย่าพึ่ง อีตาสิกินอยู่ จะกิน ของตา ของตา โอ้ย ข้าแต่ว่าถ่ายรูป มีคนไปลอยกินเบียร์
โอ้ เดี๋ยวจั่งกิน เดี๋ยวจั่งกิน ให้ตากินก่อน เออ ให้ตากินก่อนครับ ตาให้กิน
โอ้ย มีคนไปลอยกินเบียร์ครับพี่น้องเอ้ย เอาเจ้าเจ๊สิแม่น ซุบกินแลงแซ่บๆ
ทางนี้ กินทางนี้ กินทางนี้
ซุบกินแลงแซ่บๆ ดูกันชัดๆ นะครับ
แซ่บปะ
แซ่บ
ชัดๆ นะครับ
รสชาติมันเป็นจั่งใด
ไหม้บ่ล่ะ อันนี้มันจี่น้อยมัน โอ้ย มันสิไหม้เด้อเจ้านี่
อ๋อ เนี่ยแหละ
นั่งย่างอยู่หน้าบ้านครับ กับบ่าวโอ๊ต
สวัสดีครับ
กับองุ่นครับ
สวัสดีค่ะ
กับออโต้ครับ ออโต้สวัสดีคุณผู้ชมก่อน จะฝากไปพี่สวัสดิ์มันไหลต่ออันแก้ว
ร้อยกินเบียร์ตาเตี้ย
พุ่นนะ คือสิหอมเนาะ พุ่นน่ะ ฮ่าพุ่นน่ะ
เดี๋ยวเราเอิ้นถ้าแม่เดี๋ยวมาคุย
บรรยากาศยามมื้อแลงๆ สุดยอดเลยครับ พาเบิ่งบรรยากาศยามแลงบ้านเฮาเนาะ ดอกมรกต ต้นหยังบ่รู้จักชื่อ นี่นะครับ นี่มันนะ อันนี้มันน่าจะเป็นผักเม็กเนาะ น่าจะเป็นผักเม็กเนาะ เก็บไปกินกับซุปเห็ดคือสิแซ่บบ่
อันนั้นไปเบิ่งเก็บกิน
ดอกไม้ เนี่ยครับ บรรยากาศบ้านเฮามื้อแลง เป็นซี้ล่ะ เป็นตาอยู่บ่พี่น้อง รถเฮาจอดไว้ข้างนอกซะก่อนเนาะ นี่ ตะเว็นกำลังสิลงแล้วล่ะครับ ค่ำพอดี บรรยากาศในบ้านเฮายามมื้อแลงเงียบ เงียบดีคักแน่ นะครับ ตากผ้าไว้นี่เนาะ ออโต้
กินทุกอย่าง
มักหลายครับกระป๋องเบียร์นี่ แต่อีตากินนะฮะ นำมันเอาโลด <laughs> หยังอะล่ะ หึ โอ้ย จำสิแซ่บเนาะ พุ้นน่ะ ฮ่าพุ้น
ตำไปตำมาเบิดบ่หลายดอก
แม่ครัวกำลังตำ เอาตำโลด
บ่หลายดอก
ตำพริกแล้วเนาะ ตำพริกแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
200ได้ส่ำนี่ล่ะ
โอ้ย ได้หลายอยู่ ซุปเห็ดไคครับ ซุปเห็ดไคครับ
ตอนที่มันนั่นซื้อมาตอนแรกเป็นถุงก็ยังถ่ายรูปไว้อยู่เด้ ค่อยไปลงนำกัน โอ๊ย ตำยังแน่ก็ปวดเจ็บแขน
ซุปเห็ดไคซื้อมา 200 เดี๋ยวตำบักใหญ่เลยล่ะ นี่ครับ ผักกินกับเนาะ ใส่หอมใส่หยังเข้าไปนี่ก็จวดครับ ข้าวเฮากำลังนึ่งครับ นี่ ปลาน้ำมันคือหลายแท้นี่
มันทอดไก่เด้ ไก่มันน่องใหญ่ ใส่น้ำมันหลายตั๊ว
ข้าวกำลังขึ้นครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่ละมื้อละเว็นเนาะ แม่ครัว งามบ่แม่ครัว
ขาประจำ
ตำแซ่บๆ ข้าวเหนียวคุย
ใส่ความละลายก็แซ่บ
ฮะ มีด
มีดอยู่หั่นบ่ เอามาให้แม่
โตย่างข้าวเกรียบครับ
เอากะละมังมานำ เอามาบ่ทันละ เอ้ย อาบน้ำ
เฮ้ย ยม นายเฮ็ดหยังครับ โตย่างข้าวเกรียบกัน
ครับ
ย่างข้าวเกรียบกระโปงครับนี่
ไฟกำลังดีแล้วนี่
โอ้ย หอมห่วยๆ เลย นี่ เออ ส่ำนี้จะบ่แหมเนาะ พ่อย่างแหมโพดเนาะ อด
ไฟมัน
จนบ่ไหม้ เอ้า แม่นหยังล่ะ
รุ่นเขาดีเลย
เฮ้ย จะบอกไว้เนี่ย
เอามานี่
เนี่ย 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 เอามา เชื่อว่าไว้เนี่ยเนาะหล่ะเนาะ ไว้แต่จืดนมแม่เนาะ ไว้ดีๆ โอ้ย อย่าเหยียบ
โอ้ย เรียบร้อย อีก 5 บาทมึงอยู่ไสวะอด เอามา
โอ้ย หัวตำ โอ้ย เนาะ คนมาบังตากล้องเนาะ ลูกหลานนี่ก็ได้ คันบ่มาเพียก็มาบังตากล้องอยู่เด้อ ออโต้ก็ได้ บังย่างข้าวเกรียบกิน พอเตามันว่างพอดีเนาะ เอาย่างเห็ดแล้ว เฮาก็ย่างข้าวเกรียบนำ เสียดายถ่าน นี่ครับ
อย่า มันฮ้อน
ฝ่ายก่อกวน สวัสดีครับ กินข้าวเกรียบครับ กินข้าวเกรียบ ก็ส่ำนี่ล่ะ มันบ่อยากให้เห็นขี้โป้ ขี้โป้ใหญ่
ใหม่
ขี้โป้ใหญ่ครับ ครับ งานเฮาจังซี่ล่ะ เฮ็ดกิน ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในครอบครัว ย่างข้าวเกรียบ ซื้อมาแต่บ้านเฮาพุ้นเด้นี่ แม่นบ่
แม่น
ซื้อมาแต่ร้อยเอ็ดแหละครับ
ซื้อไปจนโดน
แจ้งก่อกวนนะครับ ไปแล้ว
ไม่ปลอดภัย
ใจ ลาสวัสดีอีตาไป สวัสดีตากล้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พูดอ่ะ ตึง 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 The wheel on the bus go up and down, up and down, up and down. The wheels on the bus go up and down, oh to the town.
โอ้ย no, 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 no.
เบิ่งคุณแม่ครัว แล้วล่ะครับ ซุปเห็ด คุณ โอ้ เสียงเคาะครกแซ่บแท้
เสียดาย
เป็นตาแซ่บจังครับ คำเขาคุยเอาเด้อบัดนี้เด้อบัดนี้เด้อ แซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่ เดี๋ยวครับ เจ้ากินเจ้า
อันนั้นดีกว่า เป็นมะเขือนี่
เข้าบัดนี้ครับ
สวัสดีครับปัน กลับไปแล้วเร็ว เปิด
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้ว ก็จะมีแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กครับซุปเห็ดแล้วก็ ปลาเผา
นั่นน่ะมันจะป้อนเขา เอาข้าว
กินน้ำกันครับกินข้าวน้ำกันครับ
ปลาเผา
สวัสดีค่ะ นี่นะ
เลย ของกินเยอะแยะ
เอาของนี้ด้วย
เอาก่อน
กินก่อน กินเนาะผมไม่กินยังไง กินเขาเนาะ
ซุปเห็ดซุปเห็ด
มันจะได้ยินเขา
มา
อ่ะ
เออยังไม่ได้
นี่คือแกงขี้เหล็กใส่เห็ด เห็ดขม ต้มจืดแล้ว แก่เสียนี่ครับ ขึ้นมา
ตัวแรกของร้านเขาเลยเด่น
ส่วนเขาเขียนเนาะ
ทำอะไรกินก็แบบอีนั่นเหรอ
อันนี้เจ้าทำไม่หรอ
สมบักเขียนครับ
เขาแค่ที่ดอก
สมบักเสียน ขันมาตะเลีย สมบักถวยที่เสียนสลึง เอ๊ะรู้สึกว่ามีบักเขียคืนบ่
ไม่มี
ไม่มีเลยเนาะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ โอ้โอ้โอ้ค่ะ
นับมื้อแฮงแต่สิเจ็บ หาแนวเก็บ
ต้องระวังดีๆ บ่
ได้ก่อน
มักเจ็บ
เดี๋ยวเฮาต้องไปหาแนวมาขั้นบันได
เอาแนวหมดเลย
แนวมันสิแนวหวั่นไหวบ่
บ่ได้ขึ้นรู้ปานใด
อ๋อ บ่ได้แท้ อีนี่เป็นพ่อบักเป็นลูกอันนี้
แต่เอมก็มั่นใจว่าพ่อเอมต้องเป็นคนดีมากแน่ๆ พอเอมโตขึ้นเป็นตำรวจ เอมก็ได้เรียนรู้ว่าคนเราไม่มีใครดีหรือเลว
ลามาหยังเนาะ
นี่ดีค่ะ คนร้ายบางคนที่เอมจับ
มาปลาเนาะ
ดีมากด้วยซ้ำ
กินปลาครับ ข้าวเหนียวเนาะ อ่ะ เอาไปเท่าไหร่ ให้ทำแม่
เห็นบ่ ว่าสิบ่ทุกเบิด มันหน่อยเดียว 200 ย่างไปเห็นพอดี ว้าย ว่ะ ไข่กัน หลับตาก็ยังหวังเลย
และยอมรับความผิดที่ตัวเองทำ ทุกคนก็พร้อมที่จะให้โอกาสอีกครั้ง
หยัง หยังก็ข้างหู้ๆ อยู่แต่
เฮ็ดตาคนนี้
ไม่เปื้อนดิ
คนรอเต้นมันหยัง อย่าไปดึงขากล้องให้ตาเด้อ เดี๋ยวเดินเรื่องอันนั้นแล้ว สมัยคนละพัด อันนี้ก็
ได้ยังนั่น ได้ยังนั่น
เอมอยากให้พ่อได้รับโอกาสนั้น
เอ้า แม่มีแนวสิได้อยู่ ให้คนละพัน ให้ส่ำนั้นก็พอละ
ก็มีทำเลยผักทอด
ผมสิได้เงินก่อน ขอเบียร์สักขวดไหมครับ
จะล่างมาเลย
ให้พ่อ 2,000
ปล่อยเดี๋ยวจะล่าง
เช็ดกระจกรถให้ตากับพ่อแล้ว
เที่ยวไหนวะ
ไปได้ไหน
กินข้าวกันเนาะครับพี่น้องเด้อ บัดนี้เอาไปทำนี่กันเนาะ
ข้าวจะมีแซ่บ
แซ่บก็เนาะ
ใส่สลัดคือสิแซ่บเลย
มาพบพ้อกันมื้อรุ่นครับ สวัสดีครับ เอาจะหม่นก็ไปหั่นบัดนี้
โอ้ย